สวัสดีครับ คลิปนี้ก็น่าจะเป็นคลิปที่ลงในวันปีใหม่ ก็ช่องนี้เนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงแนวทางการทำคลิปสักนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่า ปีใหม่ก็อยากลองเปลี่ยนลองทำอะไรใหม่ๆบ้างเนาะ ปกติก็ช่องเนี้ย มีไว้ ลงคลิปที่เล่นเกมเฉยๆ เพราะว่าผมเองก็เป็นคนที่ มีเกมดองที่ค่อนข้างเยอะ ทำให้ คิดว่างั้นทำช่องมาเพื่อเล่นเกมลงไปเลยดีกว่า มันจะได้ เลิกดองเกมที่ดองไปด้วย แต่ว่า พอทำมาหลายๆปีแล้วเนี่ยเริ่มรู้สึกว่ามัน บางทีมันก็เบื่อนะ <laughs> พูดตรงๆว่าอาจจะมีช่วงที่แบบไม่ต่อเนื่องบ้าง ก็เลยคิดว่างั้นเราลองมาทำคลิปแนวๆอื่น เพื่อที่ว่า มันจะได้ไม่เบื่อในการเล่นเกม ปีนี้เนี่ยผมคิดว่าผมอยากจะเรียนรู้ในการทำเกมดู ผมอะไม่เคยทำเกมมาก่อนนะครับ ไม่มีประสบการณ์การทำเกม ไม่มีความสามารถในด้านการออกแบบ งานอาร์ต เกมดีไซน์ เขียนโค้ดยังไม่เป็นเลย คือผมอะไม่มีพื้นฐานในการทำเกมมาก่อนเลย ผมก็เลยคิดว่างั้นเราลองมา งูงูปลาปลา เผื่อว่าเราจะได้ของดี เราได้เกมดีๆจากการมั่วของเรา ผมก็เลยคิดว่า งั้นปีนี้เรามาเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆด้วยการทำเกมดีกว่า เกมแรกที่ผมทำเนี่ยก็คือเกมแนวคลิกนะครับ Clicker Game ถ้าใครเคยเล่นเกมCookie Clicker นั่นแหละ ผมเอาไอเดียมาจากอันนั้น เพราะผมคิดว่า เกมน่าจะไม่ยากหรือซับซ้อนจนเกินไปนะ ก็แค่คลิกแล้วบวกคะแนนเนี่ย โอเค คิดว่าน่าจะเป็นผมคิดว่ามันน่าจะเป็น จุดเริ่มต้นที่ดีนะ ในการเรียนรู้การทำเกม เราก็ต้องเริ่มต้นจากอะไรที่มัน ง่ายๆ ไม่ซับซ้อน ไม่ยุ่งยากก่อน แล้วค่อย step up ความยากขึ้นไปเรื่อยๆแล้วกัน โอเค งั้นเรามาเริ่มต้นสร้างเกมกันเลยดีกว่า โอเค ผมคิดว่าผลงานที่ทำออกมามันก็โอเคนะสำหรับ มือใหม่ที่ไม่มีประสบการณ์ทำเกมมาก่อน ผมคิดว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะ ในการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ นอกจากการเล่นเกม รอบนี้ว่าเป็นคนทำบ้าง โอเค คลิปต่อไปจะเป็นคลิปทำเกมใหม่หรือว่าเอาเกมเดิมมาอัปเกรดอะไรก็ ค่อยมาว่ากันอีกทีนะครับสำหรับวันนี้ไปละ สวัสดีครับ